CCI สอนพระวจนะ เสริมสร้างทักษะ สร้างสาวกพระคริสต์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเอกสารเกี่ยวกับพันธกิจ แล้วก็แนวทางการทำงานขององค์กรที่ชื่อ CCI Thailand ครับ หัวข้อคือ CCI Thailand พันธกิจเพื่อการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เราจะมาลองกลั่นดูนะครับว่าแก่นสำคัญหรือภารกิจหลักๆ ของเขาคืออะไร แล้วเขาทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายนั้น พันธกิจหลักที่เขาเขียนไว้นะครับ คือ การถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยการจัดเตรียมการฝึกอบรมที่ครอบคลุมสำหรับผู้ติดตามพระคริสต์ทั่วโลก เพื่อการปฏิบัติพันธกิจที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งก็มีพื้นฐานมาจากข้อพระคัมภีร์ที่ว่าเป้าหมายสูงสุดคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า โอเคครับ เรามาเจาะทีละส่วนดีกว่าคำว่าจัดเตรียมหรือ equipping เนี่ยคำนี้ผมว่าน่าสนใจนะ มันฟังดูเหมือนจะลึกกว่าแค่การสอนทั่ว ๆ ไปนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือในเอกสารเขาเน้นว่าการจัดเตรียมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลเฉยๆนะคะ แต่มันคือการส่งต่อ เหมือนกับว่าให้ทั้งคุณลักษณะ ให้เครื่องมือ ให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อให้คนที่มาอบรมเนี่ยเขาสามารถไปค้นพบความจริงจากพระคัมภีร์ได้เอง แล้วก็เอาไปแบ่งปันต่อได้อีก เป้าหมายหลักจริง ๆ ก็คือเตรียมความพร้อมค่ะ ให้เขารับใช้ได้แบบมีประสิทธิภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่ป้อนข้อมูลให้เฉยๆ ซึ่งตรงนี้มันก็ไปสอดคล้องกับแนวคิดในพระคัมภีร์อย่าง2ทิโมธีหรือเอเฟซัสที่พูดถึงการเสริมสร้างคนเพื่อการดีนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องทำเป็นด้วย สร้างศักยภาพให้เขาเลย แล้วคำว่าผู้ติดตามพระคริสต์ล่ะครับ ที่เขาต้องการจะจัดเตรียมเนี่ย เอกสารเขาขยายความไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ เอกสารบอกว่าหมายถึงผู้เชื่อนะคะ คือคนที่แบบมีความมุ่งมั่นจริง ๆ ตั้งใจจะใช้ของประทานที่ตัวเองมี ใช้ทรัพยากรหรือประสบการณ์ต่างๆ ที่มีอยู่เนี่ยในการรับใช้พระเจ้า ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นศิษยาภิบาล หรือเป็นผู้นำตำแหน่งใหญ่ ๆ เท่านั้นนะคะ แต่คือผู้เชื่อทุกคนเลยที่มีใจอยากจะรับใช้
ครับผม
ส่วนขอบเขตที่ว่าทั่วโลกอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน คือถึงแม้ว่าเขาอาจจะเริ่มหรือเน้นที่เอเชียก่อนในอดีต แต่เขาก็พร้อมจะขยายไปที่อื่น ๆ ตามโอกาส หรือตามที่พระเจ้าเปิดทางให้ อันนี้แสดงให้เห็นความยืดหยุ่นเหมือนกันนะคะ
ครับ การที่เปิดกว้างสำหรับผู้เชื่อทุกคนที่มุ่งมั่นแล้วก็พร้อมปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ว่าการฝึกอบรมที่ครอบคลุม comprehensive training เนี่ย ฟังดูแบบว่าต้องทุ่มเทน่าดูเลยนะครับ มันมีอะไรบ้างครับในนี้
ใช่ค่ะ ความครอบคลุมนี้เห็นชัดมากจากหลักสูตรแกนกลางเขาเลย ชื่อ Bible Training Center for Pastors หรือที่เราเรียกย่อๆว่า BTCP มีตั้ง 10 หลักสูตรเนี่ยค่ะ รวมเวลาเรียนในห้องเรียนนี่ก็ 520 ชั่วโมงเข้าไปแล้ว
โอ้500 กว่าชั่วโมง
ค่ะ ยังไม่รวมเวลาที่ต้องไปศึกษาเองนอกห้องอีกนะคะ พวกงานที่มอบหมาย การอ่านหนังสือต่างๆ อีกประมาณ 200 ชั่วโมง
อือหือ
อันนี้คือเครื่องมือหลักเลยในการจัดเตรียมที่เขาว่า นอกจากนั้นเขาก็ยังร่วมมือกับองค์กรอื่น ๆ ด้วยอย่าง Crown Financial Ministries จัดอบรมเรื่องหลักการเงินตามแนวทางพระคัมภีร์ หรือมีการจัดประชุมศิษยาภิบาลในระดับภูมิภาคด้วย คือพอเห็นปริมาณเวลาแล้วก็เนื้อหาขนาดนี้ มันก็ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่าเขาคาดหวังความจริงจัง ความทุ่มเทจากคนที่เข้ารับการอบรมมากพอสมควรเลยค่ะ
ครับผม โหรวมๆแล้วนี่ 700 กว่าชั่วโมง ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แสดงว่าเขาเน้นความลึกมากๆ และส่วนสุดท้ายครับ ที่เน้นว่าเพื่อการปฏิบัติพันธกิจคริสตจักรท้องถิ่นที่มีประสิทธิภาพคำว่าประสิทธิภาพตรงนี้เนี่ยเขาให้น้ำหนักไปทางไหนเป็นพิเศษครับ ดูเหมือนจะมีความหมายมากกว่าแค่ทำกิจกรรมให้มันเสร็จๆไป
ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะคำว่าประสิทธิภาพในบริบทของเอกสารนี้เนี่ยคือการทำให้เกิดผลกระทบค่ะ เกิดความเปลี่ยนแปลงที่มันวัดผลได้จริงในพันธกิจ แล้วก็ในชุมชนที่คริสตจักรนั้น ๆ อยู่ ในเอกสารเขามีอ้างอิงถึงกิจการบทที่ 19 ด้วยนะคะ เป็นตัวอย่างที่พันธกิจของอัครทูตเปาโลแบบว่าส่งผลสะเทือนชัดเจนมากในเมืองเอเฟซัส
อ๋อครับ
การที่เขาให้ความสำคัญกับผลกระทบเชิงบวกแบบนี้ ก็น่าจะมีผลต่อวิธีที่ CCI Thailand เขาวัดความสำเร็จหรือรายงานผลต่อผู้สนับสนุนเหมือนกัน คือเขาคงไม่ได้มองแค่ว่ามีคนมาเรียนกี่คน จบไปกี่คนอะไรแบบนั้น แต่น่าจะเน้นไปที่ว่า แล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างในคริสตจักรต่างๆ ทั่วโลกที่คนของเขาไปรับใช้นะคะ
ครับครับ จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือการมุ่งเน้นผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย CCI Thailand เขาเน้นมาก ๆ ที่จะจัดเตรียมผู้เชื่อที่อุทิศตัว ผ่านการฝึกอบรมที่ครอบคลุมที่เข้มข้นมาก ๆ เพื่อให้คนเหล่านี้สามารถไปดำเนินพันธกิจที่มีประสิทธิภาพ คือสร้างผลกระทบ สร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ในคริสตจักรท้องถิ่นของเขา โดยทั้งหมดนี้ก็ทำไปเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือ การถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ตรงประเด็นมาก หัวใจสำคัญที่เราเห็นชัดๆ จากเอกสารก็คือการเน้นที่ความลึกของการฝึกอบรม แล้วก็ประสิทธิผลที่มันวัดผลได้จริง ๆ ในพันธกิจ มากกว่าจะไปเน้นแค่ปริมาณ หรือจำนวนกิจกรรมจำนวนผู้เข้าร่วมเฉยๆ เขาคาดหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันยั่งยืน ผ่านการเตรียมความพร้อมที่จริงจังมากๆ ค่ะ
ครับผม มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ คือเมื่อพิจารณาถึงการที่ CCI Thailand ให้ความสำคัญกับการวัดผลกระทบที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ ในคริสตจักรท้องถิ่นทั่วโลกเนี่ย ก็น่าคิดนะครับว่า แนวทางการฝึกอบรมที่มันเฉพาะเจาะจง และก็เน้นผลลัพธ์แบบนี้ มันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับรูปแบบการฝึกอบรมเพื่อพันธกิจอื่น ๆ ที่อาจจะเน้นในมิติอื่น ๆ หรือมีวิธีการวัดผลที่ต่างออกไป มันจะต่างกันยังไงได้บ้าง อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ
CCI สอนพระวจนะ เสริมสร้างทักษะ สร้างสาวกพระคริสต์